สวัสดีครับทุกท่านครับเช้านี้ผมอยู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆของอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เช้าๆแบบนี้มาหาของกินกันนะครับ มาสำรวจดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ โอ้เนื้อพ่วงเราเป็นตะแสบตัวนี้หมูบ่ครับเนี่ย หมูพวงนะครับ หมูพวงอย่าง ไม่ละจักบาทครับ หมูพ่วงทอดนะครับใส่ทอดเอาเนาะครับเนาะสิบบาทนะครับ อ่ามาเบิ่งทั้งผีกันต่อทั้งนี้แม่นเอียงพี่น้องโอ้ตับไก่หมูย่างนะครับ พี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับบรรยากาศฝนตกมันว่า บรรยากาศดีครับมื้อนี้
ดีแน่นอน
เออบรรยากาศดี น่านอนแต่ว่าแม่ค้าก็มาขายของ เออ
ออกมาแต่จังมาตกนะ
บ่
จ้า
บรรยากาศสดๆขายอยู่หมองนี้ทุกมื้อเลยบ่ครับ
จ้า
นะ ผู้ใดมาอำเภอสำโรงทาบเด้อพี่น้องนี่ละอยู่แถวๆขางเซเว่นอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องครับเป็นมี กับข้าวขายนะครับ พวกทอดพวกย่างนี่แหละครับ หลายอย่างนะครับ พี่น้องครับ ส่วนทั้งคุณไก่ย่างหาดใหญ่ก็มีอยู่ข้างๆเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ข้างๆเซเว่นอีเลฟเว่นอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่เป็นบรรยากาศทางนี้ก็ออกไปถนนเส้นพุ่นละครับเส้นหลักถนนสองสองหกครับ